สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม XobazJr นะครับวันนี้นะครับผมมาพูดถึงเรื่องของ Stage Event กันดีกว่านะครับ ผมไปดูช่อง YouTube นะครับที่ผมติดตามนะ TK Ranger นั่นเองครับผมคิดว่าหลายๆคนคงจะรู้จักกันนะครับ เขานะครับก็ทำคลิปออกมานะครับอยากให้ช่วยเหลือกันไป Feedback นะครับให้ GM ไทยเนี่ย ไป Feedback ต่อส่งผู้พัฒนาอีกทีนึงนะครับว่าอยากให้เพิ่ม Auto คูณ2ใน Stage Event เพราะว่าหลายๆคนคงจะรู้กันนะครับว่า LineRangers เนี่ยเขาค่อนข้างจะฟังความเห็นของผู้เล่นพอสมควรนะครับในระยะหลังๆนี้มานะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือแม่งโอ้โหไม่ได้ฟังอะไรเลยครับแต่หลังๆเนี่ยคือแบบไม่ว่าจะประเทศไทยทุกประเทศนะครับคือเขารับฟังความคิดเห็นหมดเลยอ่ะคือแบบ คือเขาบริการดีเอาง่ายๆผมจะรับขอชมตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ ก็คือนะครับTK Ranger เนี่ยทำคลิปออกมานะครับอยากให้ Stage Event เนี่ยเพิ่ม Auto คูณ2นะครับใช่ปะวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งผมก็อยากให้มันมีจริงๆนะ คือผมเนี่ยตอนแรกก็คิดนะว่าเฮ้ย มันใช่เหรอวะคือการที่จะเพิ่มคูณ2มาผมว่ามันไม่ใช่แล้วเพราะว่า Stage Event เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันออกแบบมาให้แข่งขันกันน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ Auto คูณ2มันก็ไม่ต่างจาก Auto Click เลยหรือเปล่า แต่ว่าพอผมมองกลับกันนะครับว่าอ้าวแล้ว PVP ล่ะแล้วทำไมเขามันถึงมีคูณ2ใช่ปะในเมื่อ PVP เนี่ยมันคือการแข่งขันกันแบบทั่วโลกที่เล่นเกม LineRangers อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วทำไม Stage Event มันถึงจะเพิ่มคูณ2มาไม่ได้อะถูกไหม ใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอตัดไอ้ตรรกะที่ว่า Stage Event เนี่ยไม่เพิ่ม Auto คูณ2มาเพราะว่า มันต้องแข่งขันกันนะครับผมขอตัดตรรกะนี้ทิ้งไปเลยกันเพราะว่าใน PVP มันยังมีคูณ2มาให้เราใช้เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใน Stage Event มันก็ควรจะมีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยนะที่ เราควรจะ feedback ไปถามเขานะครับว่าเอ้ยเพิ่ม auto คูณ2ได้ไหมครับอะไรอย่างนี้ถ้าใครช่วยได้นะครับก็ลองไปเม้นดูใน แฟนเพจ Facebook LineRangers นะครับ Thailand ก็ได้นะไม่ต้องไปต่างประเทศนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะแบบว่า feedback ไปทางต่างประเทศเนี่ยให้ไป feedback ใน Twitter นะครับเพราะว่าจะมีทางเพจ LineRangers ทางการอยู่ที่ Twitter ด้วยนะครับผมก็ติดตามอยู่นะเขาก็อัปเดตตลอดนะครับแต่ว่าของประเทศไทยใน Twitter ไม่มีมั้งถ้าจำไม่ผิด นะครับก็นะครับมีแค่นี้นะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่มาบอกเฉยๆว่า ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนเล่น Stage Event มาก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันนั่นแหละนะครับเพราะว่า ก็อย่างที่รู้ๆกันว่ามันเล่นยากครับผม มันต้องกดเมื่อยมือสมมุติเล่น100ตาก็ต้องมานั่งกดอย่างเงี้ย100รอบอ่ะบางทีเราไม่ได้ว่างทั้งวันนะใช่ปะบางทีบางคนต้องไปทำงานบ้างทำอะไรอย่างนี้บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่า มีเวลาว่างอ่ะมันจะได้เปรียบในผู้เล่นของส่วนนี้ถูกปะ มันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับมันจะไม่ค่อยเท่าเทียมกันสักนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ปกติแหละนะเกมแนวเนี้ยนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกกันนะครับว่า การที่จะเพิ่ม Auto คูณ2ในสเตจอีเวนต์เนี่ย มันก็ต้องปกติอะมันก็คงจะไม่มีอะไรหรอกนะครับ เพราะว่าใน PVP มันยังมีได้เลย เพราะฉะนั้นคงไม่แปลกนะครับ ถ้าสมมติว่าจะเพิ่ม Auto คูณ2มาในสเตจอีเวนต์นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ